จากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ด้านในแบ่งโซนการแสดงออกเป็น 3 โซนนะคะ มี 8 จุดจอดค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นลงได้ตามจุดจอดเลยนะคะ ทุกๆ 15 นาทีค่ะ รถจะออกจากสถานีไปรับนักท่องเที่ยวไปยังจุดต่อไปค่ะ รถคันเดิมจะไม่จอดรอรับนะคะ รถเที่ยวสุดท้ายก็จะออกจากสถานีในเวลา 6 โมงเย็นค่ะ ก็ตอนนี้เข้าสู่โซนที่ 1 ค่ะ โซนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ซ้ายมือค่ะ คืออาคารบัวบาทยาตรา ทุกที่ที่ท่านเสด็จคือพระราชกรณียกิจที่ท่านมอบไว้ให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ ถัดมาก็เป็นอาคารนิทรรศการพระสถิตในดวงใจไทยตราบนิรันดร์ด้านในก็จะมีภาพถ่ายการทรงงานค่ะ และภาพการแปลอักษรไว้อาลัยให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ด้านนี้เราหันหลังอยู่
ทางด้านขวามือถัดมาค่ะ ก็จำลองบ้านสวนริมน้ำและศาลาริมน้ำในสมัยกรุงศรีอยุธยา
งงไปหมดแล้วขวา
ส่วนทางด้านซ้ายมือค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือค่ะ มีองค์ความรู้เกี่ยวกับพันธกิจและภารกิจของธนาคาร
ซ้ายอันนั้นขวา
มีวิธีการดูธนบัตรของจริงและของปลอมค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ก็จุดนี้จะเป็นจุดจอดรถจุดที่ 1 ค่ะ ทางด้านขวามือก็เป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ ด้านในก็จะมีการแบ่งส่วนการแสดงออกเป็น 4 ส่วนค่ะ ก็จะมีส่วนที่ 1 คือบ่อน้ำ ส่วนที่ 2 เป็นนาข้าวค่ะ ส่วนที่ 3 เป็นปลูกพืชไร่พืชสวนไม้ยืนต้นค่ะ และส่วนที่ 4 ก็จะเป็นการปลูกที่อยู่อาศัยค่ะ และเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ
ถ่ายวิดีโอไว้อะ
รวมถึงมีแปลงสาธิตการปลูกองุ่นค่ะ เป็นองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์บิวตี้ซิดเลตองุ่นพันธุ์ของโครงการหลวงค่ะ
โทรไป
ทางด้านซ้ายมือถัดมาค่ะ ก็เป็น
เข้าไปเอา
สวนจากธนาคารกรุงไทยค่ะ
ได้เนี่ย
ก็จัดสวนภายใต้แนวคิด
เข้าไปนั่งรอไปเอาเลย
การลดใช้พลังงาน
ไม่นั่งรอถ้าฟ้าห้ามนะ
และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนค่ะ
เขาห้ามเข้าไปใกล้
รวมถึง
ใช่ฟ้าห้าม
ทางด้านในก็จะมีโครงการต้นกล้าสีขาวค่ะ
ไป
ที่ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนเป็นคนดีของสังคมค่ะจัด
เกียร์สอง